ดูแล
ได้ไปได้เสื้ออหย่างเสื้อปลาบเสื้อเสื้อปลาบอลบ่
ดูแล้ว
เดี๋ยวหนูไปเปลี่ยนให้ก่อน
เออเอาไปใส่ไม้เบิ่งดู ใส่ไม้เบิ่งดูเสื้อปลาบอลน่ะ คืออยากได้คักแท้ เป็นยังไงเสื้อปลาบอล เบ้ยมาแล้วเสื้อ นี่ ปลาบอลบ่นี่เออ เนี่ยปลาบอลเหรอเอาได้เออน่ะเห็นว่าปลาบอล ไปเด็กน้อยซุมื้อนี่อยากได้เสื้อปลาบอล แล้วยังไงต่อวะสันเด้อืมของแท้บ่นี่ ของแท้บ่ ฮะ ของแท้ไหมลูก
มันจะมีอันนี้อันเดียวนะ
เหรอถามถามนี่ปลาบอลเสื้อตัวนี้ใช่ของแท้ไหม
ปลาบอลอันนี้ได้ของแท้ไหม
หนูอยากได้ของจริง พูดดีๆ
เอาได้ของกิน
พูดดีๆ
หนูบอกอยากได้ของกิน
อยากได้ของจริง
ของกิน
ของกิน
อยากได้ของ จริง
อยากได้ของจริง
โอเคมันไม่รู้
ส่งมาให้หนูชัยหน่อย
จะไม่รู้ใจหน่อย
อันนี้ตัวละเท่าไหร่
อันนี้ตัวเราจะอะไร
หันหลังชี้ เออเสื้อปลาบอล เด็กหน่อยคือมักดีแล้วเสื้อปลาบอลเออ
เอานี่จะเจ้าฮิตป่าป่นแล้ว
เออข้าเจ้าฮิตปลาบอลแล้ว
กับบาอามาเอาตาสุก
โอ้กับบ่าวอามรู้จักบ่าวอามด้วยเหรอ อืม
ฮะ
บ่
อะเอา
แล้วเราจะใส่ตัวนี้ไปรับป้าป๋าไหม เหรอเก็บไว้นะเก็บไว้ไปรับป้าป๋านะ
ได้เก็บแบบนี้
เออเก็บไว้ดีๆ
อาบน้ำด้วยเนี่ยให้อาบน้ำด้วย
เหรออาบน้ำด้วยเออ
ซักด้วยซักด้วย
ซักด้วย โอ้ขนาดเสื้อปลาบอลบื้อเสื้อปลาบอล
ตีลังกาได้ด้วยนะ
มามีโมโหจักอยู่เสื้อปลาบอลเป็นแนวใดเนาะเสื้อปลาบอล <laughs> เสื้อปลาบอลเป็นแนวนี่บ่ อืม
มีเชือกปลาปอนอีกอันนึงด้วย
มีเสื้อปลาบอลอีกอันนึงด้วยเหรอ
ไม่เจ็บวะ
เหรอ
เจ็บตรงนั้น
อืมเหรอ
แม่หนูเจ็บตรง
ไหน ไหนหันหน้ามาดีๆเด้
แอบมันจะใส่พี่ปาวันอยู่ค่ะ